ค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันพระนะคะ วันพระวันศีลนะคะนนทิยาก็ได้มาไหว้ปู่นะคะ ที่ FC โอนเงินมาให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้ซื้อน้ำซื้อพวงมาลัย มาไหว้ปู่นะคะซื้อขนมมื้อนี้วันพระพายุเขาผลไม้กับบ่มีเด้อค่ะเพิ่นบ่ได้มาขายนะคะ ก็ได้ไหว้แต่น้ำกับ น้ำแดงกับน้ำเปล่ากับพวงมาลัยกับขนมนะคะ ที่ FC โอนเงินมาร่วม ทำบุญกับปู่ให้นนทิยาเป็นสะพานนนทิยากับมาไหว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็จะ ซองตัวเลขเป็นโค้งสุดท้ายของปู่ขาวงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2566 นะคะ จะเป็นตัวใดโค้งสุดท้ายปู่จะเปิดหูเปิดตาให้ลูกสร้างลูกมา FC ทางช่องหรือ นนทิยาเห็นตัวใดนะคะ ถ้าเกิดนนทิยาบ่เห็นนนทิยาจะเป็นสะพานบุญให้พาพ่อแม่พี่น้อง FC ซองไปเรื่อยๆนะคะ ปู่กับเปิดหูเปิดตาให้ลูกสร้างลูกมาเห็นตัวที่จะใช่เด้อปู่เด้อลูกหลานทางช่องเพิ่นก็อยากขอเพิ่งบารมีปู่นะคะสิบบ้านหาสาบ้านลือนะคะ ว่าปู่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เปิดหูเปิดตาให้ลูกสร้างลูกมาเพิ่งบารมีปู่จะได้ มีเงินมีทองใส่หนี้ใส่สินนะคะ เปิดหูเปิดตาให้เห็นตัวที่จะออกเด้อปู่เด้องวดวันที่ 16 มิถุนายน 2566 นี่นะคะ ช่วงนี้น้องอันกับเปิดเทอมแล้วนะคะน้องอันกลับไปโรงเรียนแล้วนะคะนนทิยาก็ได้มาคนเดียวนะคะ ช่วงนี้ฝนตกพายุเข้านะคะ ค่ะนนทิยาจะซ่องไปซ่าๆนะคะให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้าน พิจารณาเอาเองเด้อค่ะเด้อนนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะ ถ้าดวงดีบารมีหลายอาจจะเห็นตัวที่จะใช่นะคะ แต่ละงวดนี่ FC ทางช่องนี่จะเห็นแทบทุกงวดนะคะ เพิ่นถูกเพิ่นก็โอนเงินมาให้นนทิยาไหว้ปู่ให้นะคะ ไหว้น้ำไหว้ขนม หรือพวงมาลัยนี่ มีแต่เงินของ FC ทั้งนั้นนะคะ นนทิยาจะไหว้ให้ทุกวันพระนะคะ เดือนหนึ่งมีวันพระอยู่4ครั้งนะคะ ก็จะไหว้ให้ทุกวันพระนะคะ ถ้าบ่มีคนโอนเงินมานนทิยาก็จะไหว้ด้วยตัวเองนะคะพวงมาลัยประมาณ 18 พวงถึง 20 พวงแต่ละวันพระนะคะ จะซ่องไปซ่าๆนะคะ จนกว่าจะครบ 10 นาทีนะคะ เห็นตัวใดก็คอมเมนต์เด้อค่ะ คุณภาวินีนี่เห็นแทบทุกงวดนะคะเพิ่นโชคดีแทบทุกงวดนะคะ แต่ตามที่เลี่ยมเลี้ยงนี่รู้สึกว่าเพิ่นจะถูก3งวดซ้อนนะคะ คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายของปู่ขาวนะคะ คลิปแรกๆนนทิยากับปล่อยลงไปแล้วสินแรกต้องงวดนะคะ คลิปนี้อาจจะเป็นสินสุดท้ายโค้งสุดท้ายนะคะ ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2566 นะคะ นะคะ เห็นตัวใดก็คอมเมนต์นะคะ แบ่งปันกันแต่ละคนนั่นบารมีบ่ทอกันนะคะ ดวงคนเราไม่เท่ากันนะคะ แต่ละวันก็ไม่เหมือนเดิมนะคะ นนทิยาอาจจะตาบ่ดีบารมีบ่หลายบ่เห็นตัวที่จะใช่นะคะ ถึงต้องเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทางไกลนะคะ ไม่สามารถมาด้วยตนเองนนทิยาก็ถ่ายทำให้นะคะ สามารถนั่งส่องอยู่ทางบ้านก็ได้นะคะ จะซูมใกล้ๆนะคะ อันนี้ข้างๆนะคะ ข้างๆหนาปูนะคะ ปู่ขาวเปิดหูเปิดตาให้ลูกสร้างลูกมา FC ทางช่องนนทิยาพารวยนนทิยาหาเก้าเห็นตัวที่จะใช่เด้อปู่เด้อในงวดวันที่ 16 มิถุนา2566 นี่ให้ FC เพิ่นโชคดีกับปู่จะได้มาร่วมสร้างทำบุญกับปู่นะคะ ถ้าซูมมากๆตัวเลขจะแตกนะคะ หลายๆท่านหลายๆคนนี่ก็โชคดีกับปู่ขาวนะคะ สังเกตนนทิยาเอาคลิปแนวทางของปู่ขาวลงแต่ละงวดนี่คนสิเบิ่งหลายนะคะ เพราะว่าเพิ่นมีความศรัทธาว่าปู่ขาวนี่ ลูกหลานทางไกลก็สามารถได้โชคได้ลาภกับปู่ขาวบ่ได้มาด้วยตัวเองเพิ่นเบิ่งในช่องเพิ่นก็เห็นนะคะนนทิยาเป็นคนถ่ายทำแต่ว่าเพิ่นแนมอยู่ในช่องเพิ่นก็สามารถเห็นเลขตัวที่จะออกนะคะแต่ละงวดนี่มีคนโชคดีทุกงวดนะคะ พ่อแม่พี่น้อง FC ตั้งใจเบิ่งเด้อค่ะนนทิยาอาจจะมือบ่ค่อยนิ่งนะคะ หน้านี่เป็นหน้าฝนยุงก็หลายจักหน้อยนะคะแต่ละงวดนี่ต้องฉีดก่อย่อจังสิเข้ามาได้นะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ผู้ใดต้องเดินทางมานี่ พกก่อย่อเด้อค่ะจังสิมาได้หนีได้นะคะ ยุงหลายจักหน้อยบ่แม่นหนาแล้งนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ FC ผู้ใดเห็นตัวที่จะใช่กะคอมเมนต์บอกแบ่งปันกันนะคะนนทิยาอาจจะตาบดีบารมีบ่หลายนะคะ นะคะ จะบ่เว้านะคะ ว่าเห็นตัวใดอาจจะวงไห้ตัวแดงๆตัววงกลมไห้ตัวสีแดงๆนะคะให้พ่อแม่พี่น้อง FC คอมเมนต์แบ่งปันกันนะคะ คุณภาวินีหรือ FC ผู้ใดที่โชคดีก็คอมเมนต์นะคะว่างวันนี้เห็นตัวใดแบ่งปันกันนะคะทางช่องเฮามีแต่คนดีมีน้ำใจเห็นตัวใดก็แบ่งปันกันนะคะ บางท่านบางคนเพิ่นก็อยากจะโชคดีด้วยนะคะ ตอนนี้ช่วงเวลา7 โมงถึง8 โมงนะคะ แดดเริ่มส่องแล้วนะคะ ตามนนทิยามาทายถ้ำถ้าแดดส่องนี่บ่ค่อยแนมเห็นตัวเลขนะคะ นะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องเห็นตัวใดก็คอมเมนต์เด้อค่ะนนทิยากัตตาบดีบารมีบ่หลายอาจจะบ่เห็นตัวที่จะใช่นะคะ ปู่ขาวเปิดหูเปิดตาให้ลูกสร้างลูกมาเห็นตัวที่จะใช่นะปู่งวดวันที่ 16 มิถุนา2566 นี่ให้ FC ทางช่องถูกเลข3ตัวบนหรือ2ตัวล่างเด้อปู่ให้ลูกให้หลานเพิ่งบารมีปู่นะคะ นะคะนนทิยาขอจบคลิปแนวทางของปู่ขาวงวดวันที่ 16 มิถุนา2566 เป็นคลิปโค้งสุดท้ายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ปู่ขาวให้โชค ไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ